สระบุรีนายหัวชวนหลีกภัยประธานที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์ช่วยผู้สมัครพรรคประชาธิปัตย์หาเสียงในพื้นที่เอาวันนี้ 24 มกราคม 2569 นายชวนหลีกภัยอดีตนายกรัฐมนตรีและอดีตประธานสภาประธานที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์ลงพื้นที่จังหวัดสระบุรีออกรณรงค์หาเสียงในตัวเมืองสระบุรีและอำเภอแก่งคอยช่วยลูกพรรคหาเสียงพบพ่อค้าแม่ค้าผู้เข้ามาจับจ่ายสิ่งของจำนวนมากซึ่งนายชวนแวะพูดคุยทักทายกับผู้คน อย่างเป็นกันเองเพราะตลาดแห่งนี้เป็นตลาดเก่าแก่คนไทยเชื้อสายไทยจีนอยู่มากและยังเป็นแฟนพันธุ์แท้ของชวนหลีกภัยอีกด้วยต่างส่งเสียงขอถ่ายรูปด้วยตลอดเส้นทางจากนั้นนายชวนได้ขึ้นรถแห่ไปยังตลาดนอกผ่านย่านขายของที่ระลึกกะหรี่ปั๊บขนมดีขนมดังริมถนนพหลโยธินของจังหวัดสระบุรีประชาชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากหลีกภัยเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสระบุรีเลือกผู้สมัครของพรรค และเลือกพรรคประชาธิปัตย์หมายเลข 27 ประชาธิปัตย์ส่งครบ 4 เขตได้แก่เขต 1 นายกฤษธนธรรมเจริญเบอร์ 3 2 นายธงชัยกอบเกื้อชัยพงศ์เบอร์ 3 เขต 3 นายธนชัยอนุพันธ์เบอร์ 4 เขต 4 นายสมบูรณ์มีนาคเบอร์ 1 นายชวนหลีกภัยกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า
ประชาธิปัตย์ก็ ตั้งมาตั้ง 79 ปีนะฮะ ถ้าพูดถึง พรรคการเมืองที่ยืนยงยาวมาได้เนี่ย ไม่เหลือนะ ที่มาพร้อมๆกัน เพราะนั้น <coughs> ที่ผมเลือกพูดเรื่องเวลาเพราะอย่างน้อยที่สุด พรรคนี้ต้องมีอะไรดีอยู่ถึงยืนยาวมาได้ถึง 79 ปี แต่ว่าขณะนี้ต้องถือว่าการเมืองมันก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับจากผมเป็นผู้แทนมา56 ปี ผมก็เห็นความเปลี่ยนแปลง แต่ว่า สิ่งที่ดีขึ้นก็คือบ้านเมืองพัฒนาไปมาก แต่การเมืองของเราประชาธิปไตยก็ถือว่าเติบโตแล้วก็เข้มแข็งขึ้น แต่ว่าอย่างไรก็ตามจุดอ่อนที่ ประชาธิปัตย์ ได้เห็นก็คือการเมืองที่ เป็นธุรกิจการเมือง <coughs> อันนี้เข้ามาทำให้ระบบการเมืองเปลี่ยนไปจากเมื่อตอนที่เราได้เห็นในตอนต้น กล่าวคือการเมืองในธุรกิจการเมืองก็เป็นเรื่องของใช้เงิน อันนี้พูดตรงไปตรงมาว่ามีการใช้เงินกันรุนแรงมากขึ้นดังนั้นการเลือกตั้งแต่ละครั้ง มันก็ไม่ใช่เป็นตัววัด จากนโยบายหรือจากความดีเพียงอย่างเดียว พรรคการเมืองบางพรรค จะดูดสส อย่างแรงแล้วก็ให้เงินสส จำนวนมากสสเหล่านั้นก็นำเงินไปใช้ในการเลือกตั้ง ซึ่งเห็นอยู่ทั่วไปขณะนี้ครับ ซึ่งตอนนี้ใกล้เข้ามาก็มีแนวโน้มว่าบางพื้นที่ก็เริ่มออกครับ ตัวเงินก็เริ่มออกแล้ว นั้นก็อยากจะขอ พี่น้องสื่อมวลชนด้วยครับ แต่ว่าจริงแล้วมันเป็นหน้าที่ของหน่วยงานภาค องค์กร ที่ดูแลนะครับกกต.จะต้อง เข้มแข็งนะ ผมเคยเขียนจดหมายไปให้กำลังใจ <coughs> ประธานกกต.เพราะว่ามีการวิจารณ์ กกต.อย่างรุนแรง ว่า ปฏิบัติภารกิจไม่ สามารถทำให้การเลือกตั้งเป็นโดย บริสุทธิ์ยุติธรรมได้